วันนี้เรามีจัดส่งกระเช้าเฟิร์นนะคะให้ลูกค้าทั้งหมด22่สิมาชมกันนะคะว่าวันนี้เรามีกระเช้าด้วยด้วยไม้ฟาแลนนะคะส่วนไม่แช้กันค่ะใบนี้นะคะยอดเิตน,นะคะขนาตขกาดดอไม้ส,มสีม่วงดอกเล็กๆต่อไปค่ะค่ะ22่บใบ หอมเดินส่งด้วย DLSL นะคะไปใช้กระเจลาฟินต้นไม้หอมอัลคาเฟออฟิตข้ามน้ำมันยินดีให้บริการค่ะ i <laughs>